ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาต่อธรรมะนะครับผม ก็คือ สัจธรรมนะครับ ธรรมะถ้าหากว่าเราเข้าใจถึงแก่นแท้ของพระสัจธรรมของ ธรรมะจริงๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง หลัง จากที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ มันจะเป็น เรียกว่า ตั้งแต่ร่างกายของเราตั้งแต่ อะไรอะความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรทั้งหลายต่างๆจนถึงธาตุสี่ขันธ์ห้าอะไรของเราทั้งหมดเลย มันอนิจจังทั้งหมดนะครับ มันไม่เที่ยงทั้งหมดเลยถ้าหากว่าเราเข้าใจ เข้าใจธรรมะนะครับ <coughs> คำว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยมันอนิจจังเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่แล้วเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ยคนปฏิบัติเนี่ยก็คือ ปฏิบัติหลงหลงทางนะปฏิบัติแบบ หลงปฏิบัตินะครับ ก็คือ อย่าง <coughs> ในเมื่อทุกอย่างมันอนิจจังเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยที่เราไปปฏิบัติกันส่วนใหญ่ เอาตัณหาไปพยายามที่จะดับสิ่งที่มันอนิจจัง เนี่ยมันผิดมันผิดตรงนี้คือไอ้ส่วนที่มันอนิจจังเนี่ย ยังไงมันก็ดับอยู่แล้วนะครับไม่ว่า อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ไม่ว่า ร่างกายอะไรของเราทั้งหมดมันยึดไม่ได้อยู่แล้วทั้งหมดนะครับมันเป็นอัตโนมัติแล้วมันเป็นธรรมชาติของมัน มันล้วนแล้วแต่จะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในตัวของมันเองทั้งหมดแต่ที่เราปฏิบัติเนี่ย ที่เราหลงปฏิบัติเนี่ย หลงเอาตัวตนเนี่ย รวมแล้วเอาตัณหา เรียกว่าเอาตัณหาเลยไปพยายามที่จะดับ อ่าอย่างเช่น <coughs> ทุกข์มันเกิดมาเราก็เอาตัณหาเนี่ยอยากจะดับทุกข์เนี่ยเอาไปดับทุกข์ ทั้งๆที่ทุกข์นั้นมันจะดับ ในตัวของมันเองอยู่แล้วยังไงมันก็ดับนะครับถ้าไม่มีเราทีนี้ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่ที่ที่หลงกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือ <coughs> เอาไป เรียกว่าเอาตัวตนน่ะ หลงไปเฝ้าดูไปพยายามที่จะไปวางเฉยกับเหตุการณ์กับ ไอ้สภาวะอารมณ์ต่างๆทุกอย่างเนี่ย โดยอุปโลกตัว ตัวตนของเราเนี่ยไปวางเฉยให้เห็น ให้ให้ให้เขาไปเห็นว่าอย่างนั้นเถอะเห็นภายนอกไม่พอเนี่ยให้ต้องไปเห็นภายในให้ละเอียดอีกเห็นว่าเนี่ยมัน เราเราไม่เห็นว่ามันเกิด แล้วก็เห็นว่าเราไม่ไป อ่า ไม่ไปมีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆคือ คือหลงอ่ะ หลงเอา อุปโลกบางครั้งนี่ บางคนอ่ะอย่างง่ายๆคนไปนั่งสมาธิเนี่ยพอไปนั่งปุ๊บเนี่ย บางครั้งมันไม่มีทุกข์มันไม่มีไม่มีอะไรนะบางคนเนี่ยมันอยู่เฉยๆเนี่ย คือ ก็พยายามที่จะอุปโลกให้เห็นทุกข์แล้วก็วางทุกข์เนี่ย มันก็เลยหลงหลงเข้าไปคอยแบกคอยวางเนี่ยที่ที่ผมพูดเนี่ยอยู่บ่อยๆที่บอกว่าไม่ต้องไปคอยทำจิตเนี่ยก็คือตัวเนี้ยตัวที่เข้าไปคอยทำเนี่ยมันก็จะวนไปอีกเนี่ยพอพูดเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วทุกอย่างมันอนิจจังมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาง เนี่ยยังไงมันก็ดับ ร่างกายของเราก็เหมือนกันยังไงมันก็ยึดไม่ได้เนี่ยเราก็ยึดไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยครับไม่ว่าสุขอะไรเนี่ยทั้งหลายเนี่ย แต่มันจะ <coughs> ไอ้แค่ไอ้ความห่วงอะไรนะมันก็ต้องอนิจจังทุกอย่างมันอนิจจังหมดเลย แต่ทีนี้ มัน มันจะมีจุดที่แบบว่าทำให้เราหลงเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือลักษณะ จิตที่เป็นอุปทานลักษณะ ของ อุปทาน ที่หลงยึดในขันธ์ห้าในรวมขันธ์ห้าเอาไว้กันไอ้ตัวนี้เป็นตัวพาให้เราหลงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไม่ยอม จบไม่ยอมนิพพานหรือไม่ยอมไปไหน คือเราหลงพูดง่ายที่พระพุทธเจ้ามาบอกเนี่ยให้เราเลิกหลงในส่วนนี้ในส่วน ที่ เรียกว่าเราแยกไม่ออกเลยว่า อันไหน อ่ะ ธาตุรู้อันไหนจิตอันไหนอะไรพระพุทธเจ้ามาแยกแยะให้เราเห็นว่านี่คือ อ่ะธาตุรู้แล้วนี่คือขันธ์มันไม่ได้เกี่ยวกันรวมกันก็มาเป็นจิตเนี่ยเราก็หลง ยึดไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ ไม่ยอมไปไหนเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน โลกใบนี้ทั้งๆที่ทุกอย่างนั้นมันอนิจจังนะครับมันอนิจจังอยู่แล้วแต่พอเราเป็นอุปทานเนี่ย หลังจากที่เราเป็นอุปทานเนี่ยเราก็นั่นก็คือเท่ากับอวิชชานั้นได้มาบังเรียบร้อยแล้ว มิดแล้วก็คือเราไม่รู้เรื่องเลยไม่เราก็หลงอย่างนั้นว่าเป็นตัวตนเป็นอะไรวน เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้ แล้ว แล้วมันจะนานแค่ไหนนะหากเราหลงอยู่อย่างนั้นหลงเป็นอุปทานหลงเป็นตัวตนหลงว่านี่คือตัวเราทั้งหมดเลยทั้ง ไอ้ธาตุธาตุไอ้ ไอ้ไอ้วิญญาณไอ้ขันธ์ทั้งหลายอะไรเงี้ยเราหลงว่าเป็นอันเดียวกันหมดเนี่ยนี่อันนี้คืออวิชชา เนี่ยคือว่าความหลงเนี่ยหลงว่าทั้งหมดนั่นคือตัวตนของเราตัวตนของเราประกอบด้วยขันธ์อะไรอย่างนี้แล้ว ไอ เราเราไม่ใช่ว่าหลงแบบ ธรรมดาก็คือหลงว่ามันเนี่ยคือตัวตนที่แท้จริงของเราทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ย มันก็ พยายามที่จะไม่ให้ตัวตนนั้นสลายไปมันก็ยังหลงคงอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติมันวนอยู่งั้นเนี่ย ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แล้วมาแยกแยะออกว่าขันธ์เป็นยังไงเนี่ยธาตุรู้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเนี่ย แล้วทีนี้ แม้แต่อธิบาย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสหรือว่าไม่ได้ เห็น ใช้คำว่าเห็นก็แล้วกันเทียมทั้งที่มัน มันไม่ ถ้าจะ ไม่ใช่เอาเราเข้าไปเห็นนะครับมันอธิบายมันต้องคือมันต้องเอา ลักษณะว่าอาจจะพูดมีตัวตนเข้ามาคำว่าเห็นเนี่ยเราต้องเห็นแจ้งเห็นชัดคือรู้แจ้งแทงตลอดอันถึงว่าเนี่ยมันไม่ใช่ ตัวตนของเราตั้งแต่รู้ไปนะตั้งแต่การรู้แจ้งรู้ชัดไปนะมันจะต้องประกอบไปด้วยวิญญาณเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าอธิบาย ไอ้วิญญาณกับ ธาตุรู้ก็เหมือนกับ แสงกับไอ้ฉากอะไรประมาณเนี้ยมากระทบจริงๆแล้วมันก็ <coughs> เอามันมันรวมกันแล้วกว่าจะไปเป็นการปรุงแต่ง ซึ่ง มันเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไม่ สามารถเข้าถึงในในส่วนของตรงนี้ได้เราก็จะยังคงหลงต่อไป แล้วทีนี้ในในส่วนที่เขาสอนอยู่ปัจจุบันเนี้ยเขาสอนก็คือสอนว่า ให้เอาตัวเนี่ยเหมือนกับการเข้าไปดูลมหายใจเนี่ย การไปดูลมหายใจจริงๆมันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับซึ่ง ในลักษณะเช่นนี้ในการที่เอาจิตไปฝากไว้กับอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการระงับอาการบางอย่าง ให้มันหยุดเพียงชั่วคราวนะครับอย่างเช่นว่าเรา คนธรรมดาท่านจะอาจจะสอนอาจจะนะท่านอันนี้ผมใช้คำว่าท่านอาจจะ สอนว่าเนี่ยเวลาเธอโกรธเวลาเธอมีไอ้กามราคะเวลาเธออะไรเนี่ยวิธีที่จะระงับยับยั้งได้ก็คือให้ เออให้มันดูลมหายใจเข้าไว้ไม่ให้มัน ไหลไปไม่ให้มันฟุ้งซ่านก็แค่นั้นก็คืออาจจะเป็นอาการ ปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อที่จะ พูดง่ายๆก็คือ ไอเป็นการรักษา เบื้องต้นอะไรประมาณนี้ไม่ให้มัน ไหลไปแค่นั้นแต่มันไม่ใช่วิธีที่ให้เราไปยึดเอาตรงนี้นะเป็นหลักว่า ไอ้ตรงแค่มันมาอยู่ลมหายใจแล้วก็คือมันไม่คิดมันไม่ปรุงแต่ง แล้วเราจบเราจะเห็นไปนู่นไปนี่แล้ว สามารถที่จะนิพพานได้มันไม่ใช่คือเราต้องเข้าใจลึกลงไปกว่านั้นอีกว่าไอ้ตรงที่ มันไม่ปรุงแต่งไอ้ตัวที่รู้อยู่เนี่ยมันก็คือตัวตนของเราเหมือนกันเพียงแต่มันไม่ ไหลตามอารมณ์มันไม่ปรุงแต่งเฉยๆนะครับมันคนละ มันคนละไอ้นี่กันมันคนละส่วนกัน <coughs> จะมาเหมารวมว่า ไอ้แค่เราไม่คิดไม่ปรุงแต่งถ้าเรายุรู้อยู่เนี่ย ไอ้รู้อยู่รู้เฉยเนี่ยมันก็เป็นตัวตนของเราเราจะบอกว่า รู้แต่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ไหลตามเนี่ยเราก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมัน มันยังไงมันก็ใช้มันก็ยังมีผู้มีตัวตนอยู่นะครับอันนี้คือตัวตนเหมือนกันแต่เราเนี่ยเรากลับหลง นี่ถ้ามันหลงอยู่ตรงนี้นี่ก็คือ มันจะมันความหลงมันไม่จบไม่สิ้นนะครับมันจะมีเยอะไปเรื่อยๆพอกพูนไปเรื่อยๆอ้าวหลงอีกหลงว่าตัวเอง เข้าใจรู้แจ้งรู้ชัดหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมหลงไป ว่าตัวเองเป็นอรหันต์ยิ่งไปเห็นละเอียดยิ่งไป พูดง่ายๆถ้าปฏิบัติมากๆในปฏิบัติในส่วนของอย่างดูลมหายใจกับ ไออย่างที่ผมเคยปฏิบัติอย่างนั้นมันได้ฤทธิ์นะครับมันจะเป็นเหมือนกับรวมอ่าวิญญาณรวมธาตุไอ ไอรวมขันธ์ไม่ใช่ธาตุรวมขันธ์อะไรไว้ด้วยกันเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นเหมือนกับ อำนาจเป็นตบะเป็นตัวตนตัวตนที่แบบว่า เขาเรียกเรียกว่าอะไรเป็น เรียกเป็นเป็นตัวตนของเรานั่นแหละแต่เป็นเหมือนมันเป็นกายทิพย์ที่ละเอียด เนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยขันธ์ครบนะครับแต่แต่ไม่ใช่ เราก็สามารถแยกออกจากกายได้เนี่ยเหมือนกับเป็นกายทิพย์เลยกำหนดทำนู่นทำนี่นั่นมันเป็นฤทธิ์หลงไปอีกนะครับมันยิ่งจะทำให้หลงไปมันคนละคนละส่วนที่จะ นิพพาน <coughs> มันคนละอย่างกันปฏิบัติไปมันก็มีแต่หลงนะครับ หลงว่าตัวเองบรรลุธรรมหลงไปนู่นไปนี่ แล้วก็ใช้ฤทธิ์ใช้เดช มันใช้ได้จริงนะครับแต่ มัน มันคนละทางกับการที่จะ เรียกว่า เลิกเป็นอุปทานนะ เลิกจิตที่ลักษณะเป็นอุปทานแบบอัตโนมัตินะครับพอรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็อุปทานแล้วนะครับตั้งแต่รู้แจ้งรู้ชัดเนี่ยอุปทานทันทีเลยมันไวขนาดนั้นเศษเสี้ยวของวินาทีด้วยซ้ำนะครับมันยาวลากยาวเป็น อันเดียวกันไปหมดเนี่ยแล้วทีนี้ การที่เรา จะ เรียกว่าจะ นิพพานได้ลักษณะ ของอุปทานเนี้ยมันจะต้องหมดไปแล้วมันไม่ใช่ว่า อพอบางบางคนบอกว่าเห็นแสงสว่างแล้วปุ๊บเนี่ย ว่าตัวเอง ถึงนิพพานแล้วไอ้ตรงสว่างตรงไม่มีอะไรตรงมันไม่คิดไม่ปรุงแต่งนั่นก็คือนิพพานแล้วทีนี้ก็หลงอีก แล้วทีนี้ ก็ไปยึดเอาตัวนั้นอีกว่าเป็นเป็นนิพพานแล้ว เราก็หลงทิฏฐิอีกนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นอรหันต์แล้วทีนี้ก็ทำอะไรก็ได้อรหันต์เออฉันไม่มีตัวตนแล้วฉันทำอะไรก็ได้เนี่ยก็หลงไปอีกเนี่ยมันมีแต่จะทำให้หลงมันไม่มีทางที่จะหมดไปแต่ถ้าเราปฏิบัติถูกทาง มันยังไงมันก็ไม่ไม่หลงนะครับ มัน ยังไงล่ะ อย่าง เวลามัน เลิกเป็นอุปทานแล้วเนี่ย ทีนี้นะครับถ้าถ้าเราสามารถที่จะสลายอุปทานหรือว่าตรงสัมผัสตรงที่มัน ตื่นสลายออกจาก วิญญาณขันธ์อะไรได้แล้วเนี่ย ทีนี้ถ้าหากว่าเราในการใช้ธาตุใช้ขันธ์ก็คือการอยู่กันเป็นการใช้ชีวิตเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปใช้มากในวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เกินแบบพูดง่ายคือ <coughs> ใช้สมองใช้หัวคิดหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ เหมือนกับคนทั่วไปมากไปมันก็จะห่อหุ้มเข้ามาอีกมันก็หนัก อ่ะทีนี้พอพอมัน เคยสลายตัวตนแล้วมันหนักมันก็ไม่เอานะครับพอมันหนักมันก็จะ สลายเลยเนี่ยมันอัตโนมัติมันก็จะ เรียกว่ามันรู้ทางแล้วมันก็จะออกเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งที่พระพุทธเจ้าว่าคนไหนที่ สามารถที่จะสัมผัสตรงนี้ได้ท่านจะให้บวช ก็เพราะว่ามันสามารถที่กลับมาห่อหุ้มได้แต่มันก็มันก็ยากที่จะมาห่อแต่มันก็ไม่ง่าย มันที่จะมาห่อนะมันมันก็คือ แต่เรารู้ทางแล้วพอเรารู้ทางแล้วแล้วยังไงเราก็ไม่ยอมให้มันมาห่อหุ้มอีกเหมือนเดิมเนี่ยเนี่ยดังนั้นที่พระพุทธเจ้าให้บวชนะครับไม่ใช่ว่าถ้าเข้าใจแล้วจะต้องตายอะไรอย่างนั้นมันมันก็จะเป็นสิ่งที่ เหนือธรรมชาติไปอีกนะถ้าถ้าเราไปเข้าใจอย่างนั้นมันก็เป็นเหมือนกับเป็นอิทธิปาฏิหาริย์อะไรไปอีก เพราะว่า อย่างอรหันต์อย่างนิพพานอย่างไรมันไม่ใช่สิ่งที่เหนือธรรมชาติที่มันเป็น อะไรที่แบบ มีอานุภาพที่แบบถึงขนาดที่แบบว่า มันมัน คือถ้าถ้าหากว่าเราไปมองอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะไปกลายเป็นสิ่งที่พิเศษนะสิ่งวิเศษมาว่าอย่างนั้นเถอะอ่าถ้าเราจะไป ไปดูว่า ไอ้เนี่ยที่เขาเห็นกันอ่ะมันเหมือนกับ ที่เขาเอาเอาขันเอาอะไรที่แบบ เข้าไปดูไปรู้อะไรเนี้ยมันจะเห็นอันนั้นมันจะเป็นลักษณะของเราเห็นเป็นสิ่งที่พิเศษสิ่งที่วิเศษนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา เข้าถึงสัจธรรมจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่สิ่งที่วิเศษนะครับสิ่งที่คำว่าวิเศษนี่ในส่วนตัวผมนะไม่ใช่แบบไปประมาทปรามาสอะไรกับคุณวิเศษอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่ใช่นะแต่ใน ในธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่พิสดารสิ่งที่แบบ คน ยังไงล่ะ คือไม่ใช่สิ่งที่มันนอกเหนือจะไปกว่า ธรรมชาติ นะครับอย่าง <coughs> ผู้ที่เข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย จะไม่แบบ ไม่มาเถียงกันหรอกว่าอันไหนที่พระพุทธเจ้าพูดอันไหนพระพุทธเจ้าไม่พูดคืออันนี้ผม อ่าขอหยิบมานิดนึงอะไรนอกเรื่องนิดนึงพอดีผมไปเห็น อ่าอยู่ใน ติ๊กต็อก อะไรเนี่ยมีภาพแบบเถียงกันว่า อ่าพระพุทธเจ้าอันนี้พระเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำอันนี้พระพุทธเจ้าทำ อ่าอย่าง การที่ให้พระ พระอานนท์หรืออันนี้อาจจะไม่ตรงนะผมผมก็จำได้คร่าวๆผมก็ไม่ค่อยได้จำหรอกคือว่าให้พระอานนท์เนี่ย เอาน้ำมนต์เนี่ยไป เหมือนกับเอาไปทำอะไรเนี่ยเหมือนลักษณะที่ว่าเอาไปทำให้ คนรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมนะพระพุทธเจ้าไม่มีทางที่จะทำเช่นนั้น เพราะอะไรมันมันสวนทางกับที่ท่านสอนท่านสอนให้เลิกงมงายแล้วท่านจะเอา เอาน้ำมนต์นี้ไปทำว่าของท่านนี่เหนือกว่าของพราหมณ์เหรอท่านสอน บอกพราหมณ์อยู่แท้ๆว่ามันไม่มีทางสำเร็จได้เนี่ยแล้วท่านจะเอาน้ำมนต์เนี่ยไป ให้พระอานนท์ไปทำทำไม มันก็ ไปเข้าทางของเขาสิ อ่ามันมันคนละทางกันแล้วจะ บอกของเขาไม่ดีแล้วตัวเองจะไปทำให้ แล้วจะบอกว่าของตัวเองดีกว่าของเขาเลยมันไม่ใช่นะครับพระพุทธเจ้าไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอนนะผม กล้ายืนยันเลยคนที่เข้าใจทำเขาก็จะรู้นะครับไม่ไม่ผมไม่ไปเถียงนะครับแต่ ผมเชื่อโดยสนิทใจแล้วพระพุทธเจ้าไม่มีทางทำเช่นนั้นนะครับที่จะเอาน้ำมนต์ไป เหมือนถ้าทำอย่างนั้นเหมือนกับไปแข่งกับเขานะครับเหมือนทั้งทั้งที่สอนอยู่ให้เขาเลิก งมงายเลิกหลงนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆถึงแม้ว่าผมเนี่ยเคยเห็นปาฏิหาริย์เคยเห็นอะไรมาแต่ผมกลับไม่ไม่ศรัทธาแล้วผมก็ไม่ง้อด้วยว่าให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาดลบันดาลผมไม่เคยง้อแต่ทุกครั้ง แต่ผมไม่ง้อแต่กับ ผมกับเจอแต่กับปาฏิหาริย์มันก็แปลกนะ ผมไม่เคยง้อเลยตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนอย่างนั้น ผมจะไม่ พูดตรงๆนะผมคือไม่เคยแบบว่ากลัวแบบความตาย คือผมพร้อมที่จะตายทุกเมื่อ ทีนี้แต่กับ ไอ้พวกปาฏิหาริย์อะไรเนี่ยกลับมามาช่วยเออมันก็แปลกทั้งๆที่ผมไม่ไม่ศรัทธา ไม่เชื่อเลยว่า คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่เชื่อว่ามันไม่มีนะ แต่จะให้ผมไป ตั้งแต่เด็กนะครับการไปกราบพระไปอะไรเนี่ยเขาบอกให้ขอพรอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่เคยขอ ตั้งแต่ผมจำความได้ผมขอไม่เป็น ขอแล้วมันจะได้หรืออะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันตั้งแต่เกิดมาเลยผมเป็นคนอย่างนั้นนะเนี่ยอย่างนี้ถ้าหากว่าเราแบบ เข้าใจธรรมะ ที่แก่นแท้ที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆท่านสอนไม่ให้งมงายไม่ให้ยึดติดในทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกใบนี้ตั้งแต่เราเกิดมาเลยผมบอกตั้งแต่เราจิตของเราอุบัติขึ้นมาเลยมันอนิจจังทั้งหมดเลย แล้วเราจะไปเอาอะไรกับมันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ออกจากความงมงายจากความหลงแม้แต่อุปทาน ที่คนมองไม่เห็นท่านยังสอนให้เลิกแล้วท่านจะไป ไปแข่งกับเขาทำไม ไอ้เรื่องพรมน้ำมนต์ เนี่ยอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมผมเชื่อแบบสนิทใจเลยไม่พระพุทธเจ้าไม่มีทางทำ นะครับอันนี้ <coughs> อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เนี่ยธรรมะมันไม่ได้ จะบอกว่ามันยากไหม มันก็ไม่ยากง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ เราจะอยู่ที่ศรัทธาของเราเราจะศรัทธานะพระพุทธเจ้าแค่ไหนในความ ไม่เที่ยงที่ท่านสอนเนี่ยในความอนิจจัง ในเมื่อมันไม่มันอนิจจังแล้วเรา เราก็ต้องเห็นลึกลงไปว่าอะไรบ้างที่มันอนิจจังอะไรบ้างที่มันไม่เที่ยง แม้แต่ตัวเราเนี่ย ส่วนมากคนก็จะเอาแบบ ตัวเรานี่เนี่ย ที่เอาหยาบๆเนี่ยไอ้ตัวตนที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีก มันมันมันมี เรียกว่าธาตุรู้ แล้วก็วิญญาณขันธ์อะไรเงี้ยมัน ลึกลงไปถึงขนาดนั้นที่ว่า นิพพานก็คือการ แยกย้าย ความเป็นตัวตนหมดไปเนี่ยแยกย้ายกันไปก็คือจบนะฮะ มันไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ว่า ว่ามันยากง่ายมัน ถ้าปฏิบัติถูกทางมันก็ไม่ได้ยากนะฮะ เหมือนกับในสมัยพระพุทธกาลเนี่ยมีคนบรรลุธรรมต่อหน้าพระพุทธเจ้ามันก็ มันก็ ถ้าถ้าหากมันยากแล้วจะมีได้ไงแล้ว เนี่ย ที่เหตุเหตุที่คนบรรลุธรรมได้เนี่ยมันมันก็มีในไอ้ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็ส่วนตัวผมนะ ก็คือในสมัยพระพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าโปรด คนที่ใช้ภาษาเดียวกันกับ ท่านนะครับมันก็เลยง่ายนะครับพูดตรงๆเลยเนี่ยไม่ต้องมาแปล อย่างไอ้ตำราในพระไตรปิฎกมันต้องแปลนะแปลแล้วเขียนกว่าอะไรกว่าจะมาเป็นภาษาไทยเอา อยู่นู่นน่ะ อยู่ประเทศของท่านแล้วกว่าจะมาเป็นภาษาไทย ตอนนั้นไม่รู้ว่าอักษรไทยมีหรือยังอะไรประมาณนี้ แล้วกว่ามันจะเขียนกว่าจะแปลกว่าจะอะไรมาเนี่ยกว่าจะบางคนนี่ก็ ปฏิบัติ ไอ้ ที่คนที่เอาไปแปลคนที่แปลเป็นภาษาไทยกว่าจะมาเป็นเขียนมาเป็นพระไตรปิฎกมัน ผมว่ามันไอ้นี่มัน มันก็ต้องมีทาง อ่าเป็นไปได้ที่มันมีเสริมเติมแต่งแล้วก็มีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมานะแต่พระพุทธเจ้าไม่ไม่ผิดไม่ได้พูดผิดนะครับแต่ มันผิดตรงที่เราเอา เล่าสืบทอดกันมาหรือเขียนต่อกันมาเนี่ยอันนี้ที่มันผิดนะครับแต่พระพุทธเจ้านะไม่มีท่านไม่มีทางพูดผิดที่ ผมก็ยืนยันนะครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นไม่มีคำไหนที่ผิด นะครับแต่เรา ต้องเลือกที่จะเชื่อว่าอันไหนมันเป็นคำของพระพุทธเจ้า อันไหนสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสอน เนี่ยทุกวันนี้มัน มันผิดเพี้ยนไปทุกอย่าง แม้แต่ งานศพอย่างเงี้ย สมัยในพระพุทธกาลเนี่ย มีแต่ ก่อนจะตายนิมนต์พระให้ไปนี่จะเห็น หลายๆครั้งที่ ในพระไตรปิฎกแต่ผมก็จำไม่ได้หรอกจำได้คร่าวๆว่าแบบว่าจะตายอย่างเศรษฐีเนี่ย รู้ว่าตัวเองจะตาย ก็ขอนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าไปโปรดเนี่ยก่อนตาย ไม่ใช่ว่าตายแล้วค่อยมาสวดให้ฟังเหมือนกับทุกวันนี้โอ้มันคนละเรื่องกันแล้วค่อยมา พูดมา บรรยายให้ฟังมันมันช่วยไม่ได้นะครับ เนี่ยมันคนละ นี่แหละที่แบบว่า ไอ้มีบางท่านบอกว่า ทำไมไม่บวช บอกผมว่าทำไมไม่บวชมัน บวชไปแล้วก็อย่างเงี้ย มัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นจารีตประเพณีกันไปแล้วไอ้ ศาสนาพุทธซึ่งจริงๆเนี่ย ช่วงที่ผมก่อน ช่วงที่ ที่ตาผมสามารถเห็นแบบด้วยด้วยตาเนื้อเลยนะครับที่แบบว่าเห็นเทวดาเห็น ผีสางเห็น อะไรที่คุยกับอะไรได้อะไรประมาณนั้นเหมือนกันเหมือนกับเป็นบ้าอ่าพวกนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือ มันจะ ยังไงล่ะ เห็นแบบ เทวดาผีสางอะไรเนี่ยมัน คุยกันได้หมดเลยเนี่ยแล้วอย่างมีมีตอนหนึ่งมีช่วงหนึ่งนะครับ เขาจะเขาคิดว่าผมเป็นบ้านะครับเอาเอา เอาพระนะครับ ลูกประคำเต็มเลยนะครับ มานั่งทำพิธีอะไรให้ผมอะไรประมาณนี้ ผมคุกเข่าลงคือจะกราบคือเขาบังคับให้กราบ มีแบบ ก็คือเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นเป็นเสียงนะครับแต่แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรอกแต่ ในตอนนั้นนะผมเชื่อว่าเป็นต้องเป็นอะไรสักอย่าง นะครับ คือไม่ธรรมดาครับสามารถที่จะทำ อย่างโทรศัพท์เนี่ยผมจะโทรไปกดโทรศัพท์นี่กดไม่ได้เลย เปลี่ยน สายอะไรให้ โอนสายแบบปิดโทรศัพท์ดับเครื่องโทรศัพท์ผมได้อะไรประมาณนี้เลยก็คือผมจะกราบเนี่ยท่านบอกไปกราบทำไม ไม่ใช่พระท่านบอกอย่างนี้เลย ไม่ต้องกราบเลยแล้วว่าผมก็ก้มกราบไม่ได้ขานี่แข็งตัวแข็งเลยก้มลงไม่ได้เลยกราบไม่ได้ท่านไม่ให้กราบท่านบอกว่ามึงไปกราบทำไมเนี่ยเฮ้ยเธอไปกราบทำไมมันไม่ใช่พระท่านบอกอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย ถึงขนาดนั้นเลยที่แบบว่า แต่ผมก็ไม่ได้แบบว่าไป ลบหลู่อะไรนะที่แบบท่านที่ปฏิบัติดีก็มีเยอะแยะนะครับแต่ อ่ามันก็มีบ้างนะมีมีเยอะเหมือนกันนะครับผู้ที่ บวชมาเพื่อที่จะมา เรียกว่าหาเงินหาทองอะไรประมาณนี้ นะครับมันมี เยอะ มันคนละ เนี่ย ผมก็เลย อยู่อย่างนี้ดีที่สุดแหละนะครับคือ ไม่ได้เราก็อยู่อย่างนี้เราก็อยู่ สามารถที่จะอยู่ในศีลในธรรมได้ปฏิบัติไปได้นะครับ อย่างผมเข้าใจสัจธรรมก็ไม่ได้ว่าเข้าใจตั้งแต่ตอนบวชก็ สึกออกมาก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะเข้าใจได้เหมือนกันเข้าถึงธรรมได้เหมือนกันเออพวกตบะฌานยันอะไร เอ่อฌานอะไรผมก็ได้ตอนที่ ไอ ตอนที่เป็นฆราวาสนะครับไม่ได้ว่าตอนบวชนะครับมัน จริงแล้วมันไม่เกี่ยวนะส่วนตัวผมแต่ก็ไม่อยากไปไอไอ พูด ให้ ไอ้ท่านที่บวชอยู่เดี๋ยวจะหาว่าผมไป บวชไปอ้างผมสู้ท่านไม่ได้ครับผมบอกเลยนะครับเรื่อง อะไรผมก็พูดไปในส่วนที่ผมเข้าใจเท่านั้นในส่วนที่ผมเข้าถึงแต่ถ้า ไปผมไม่กล้าไปแข่งกับใครแข่งกับ นะครับ ก็ แต่ถ้าพูดไปแล้วก็มันก็ เลอะเลือนก็มันจริงๆมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาพูดนะครับธรรมะนะครับ ก็คือการปฏิบัติก็คือไม่ต้องไปคอยทำจิต เพราะว่าไอ้ลักษณะคอยเนี่ย มันก็คือตัวตนเหมือนกันลักษณะตัวตนอันหนึ่ง มันก็จะค่อยๆออกจากอุปทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลักษณะอุปทานก็จะหมดนะครับเราจะเห็นตั้งแต่รู้เลย พอรู้ อย่างที่ผมบอกว่านั่งปุ๊บเนี่ยพอรู้ชัดปุ๊บเนี่ยไอ้ที่รู้ชัดนี่ก็คือวิญญาณเนี่ยมันก็จะคลายออกจากวิญญาณ คลายออกจากตัวรู้แจ้งรู้ชัดปุ๊บมันก็จะ เรียกว่า พอขันธ์ดับปุ๊บธาตุรู้ก็ตื่นโผล่ออกแล้วก็ เรียกว่าขันธ์ก็ดับไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ อันนั้นคือ ไอ้การเรียกว่าเป็นดับขันธ์ก็ว่าได้นะเนี่ย ก็คือเป็นการตื่น มันมันไม่ใช่ดับไปเหมือนกับอรูปฌานนะอรูปฌานพอ วิญญาณดับ มันกำลังจะมอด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 ลงดึง ธาตุรู้ดับตามไป แล้วก็เราก็หลงอีกหลง หลงพูดง่ายหลงอุปทานเนี่ยก็เลยเห็นเขาดับก็ ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัว ไอ้ว่าตัวเองกับเขากับธาตุรู้เอ้ยกับวิญญาณเป็นตัวเดียวกันก็เลยดับไปพร้อมกับเขานี่ เพราะมันไม่มีพลังเพราะมันไม่มีอะไรที่จะ พอเขาดับไปปุ๊บเนี่ยถ้าตื่นออกเพราะมันก็นั่นแหละเป็น ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ้วิญญาณ ขันธ์ต่างๆมันดับไปปุ๊บ มันจะชิงตื่นออกมาเองแต่มันแรกๆมันก็เหมือนกับเราง่วงนะ มันเหมือนเหมือนกันง่วงมันเหนื่อย อึดอัดนะครับปล่อยไปเรื่อยๆปุ๊บพอธาตุ รู้ดับปุ๊บมัน ละออกคือแรกๆก็มีเห็นแค่เสี้ยววินาทีนานๆเข้าทำ สลายบ่อยเข้ามันก็จะยาวขึ้นไอ้ตรงที่เสี้ยววินาทีก็จะยาวขึ้นเราก็สามารถที่จะ อ่า ทรงอยู่เนี่ยแตะแตะไปแตะมาที่ผมเคยพูดอะไรประมาณนี้มันก็ เนี่ยก็คือเป็นการสลาย วิญญาณอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าไปนั่งแล้วไป ทรงสมาธิไว้อะไรอย่างนั้นทรงให้ ไม่ให้มันปรุงแต่งแต่ไอ้ตัวทรงนั้นก็คือตัวมันเองเหมือนกันตัวตนเหมือนกันมันไม่ได้สลายไปไหนมัน ยังเป็นลักษณะของอุปทาน อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ แยกธาตุแยกขันธ์แต่เราหลงไปเองหลงว่าเราแยกได้หลงว่าเรา ไม่คิดหลงว่าเราไม่ปรุงแต่ง มันก็หลงเหมือนเดิมนะครับยังอุปทานอยู่เหมือนเดิมไม่มีทางที่จะ นิพพานได้แล้วทีนี้ก็จะไปตำหนิคนอื่นแล้วทีเนี้ย คือตรงนี้มัน มันไม่ยากไม่ง่ายแต่จะให้ไปตำหนิคนอื่นมันไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้นะฮะจะไปเตรียมตำหนิเขาไม่ได้บอกจะไปบอกว่าเขาโง่ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้มันไม่มีใครมาบอกนะครับ ที่ ผ่านมานะมันพระพุทธเจ้าท่านก็ปรินิพพานไปนานแล้ว สองพัน กว่าปีมันก็ เนี่ย มันก็ ยังไงอะเพียงพอที่ทำให้มันเลอะเลือนไปบ้างอะไรเงี้ยมัน มันเวลานะครับการเวลาแล้วก็เลยมันไม่มีใครที่จะสัมผัสถึงได้จริงๆแล้วก็เลยแต่ทีนี้พอบางคน เอาถึงเราไปว่าเขาเขาโง่อีกมันก็ เขาไม่รู้ไปว่าเขาไม่ได้ ไม่รู้เขาไม่รู้เขาก็เลย ยังหลงอยู่เรียกว่าผู้ที่ยังหลงอยู่นะครับ ก็ อี พี นี้ก็ ยาวไปหน่อยเกือบ เกือบจะสามสิบแล้วเนี่ยก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ